สวัสดี สวัสดี สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้อยู่กับซูซี่ในช่อง Suzy เอลซิงสล็อตกันนะจ๊ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้ซูซี่กันด้วยนะ คำเตือนสำหรับเด็กๆอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี และผู้ที่มีภาระทางการเงิน ไม่แนะนำให้ทำตามกันนะจ๊ะ มา วันนี้มาอยู่กับซูซี่ในเกม Fortune Tiger นะ หรือว่าพี่เสือนั่นเองมา เรามาในทุน สามร้อยเจ็ดสิบ บาทนะวันนี้นะ เออ มา เราไปที่เบ็ด ห้า บาทปะ ไปก่อนเลย สิบ หมุน มา มาลองเชิงกันก่อนนะ แต่ว่าซูซี่มาพร้อมโบนัสไทม์นะ ใครอยากลองใช้โบนัสไทม์ของซูซี่ก็ไปที่คอมเมนต์ปักหมุดใต้คลิปได้เลยนะ เอา อุ๊ย โอ้โห ไอตัวเขียวมานี่ ตัวเขียวของแพงนะ มา เต็มแผงปะล่ะ เออ เอา สามตัว สามตัว อีกสอง เอ้ย โอ้โห เรียบร้อย ดอกนี้สวยๆ นี่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท คูณสิบ โอ้โห หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทเกมนี้นะ เกมนี้นะ โบนัสเขาคูณสิบ โอ้โห โคตรปังบอกเลย โอ้โห ดอกเดียวรู้เรื่องนี่ หมุนไปสี่ที หมุนไปสี่ที เฮ้ย โอ้โห โอ้โห แผงนี้ก็มา เออ โอ้โห หกร้อยแปดสิบ บาท โอ้โห โบนัสไทม์ที่นี่โคตรแม่นนะบอกก่อน เออ โอ้โห จัดหนักอีกแล้วนะ โบนัสไทม์นะ จัดหนักอีกแล้ว เอา เอา นี่สิบหมุนแรกนะ สิบหมุนแรกนะ โอ้โห เข้าแบบ เข้าไม่ไหว เอาเข้าแล้วเข้า เอามา แถวกลางแถวล่าง เอ้ย โอ้โห โอ้โห ไหลมาขนาดนี้บ้าบอ เออ มา งั้นก็จริงจังดิ รออะไรอ่ะ มา มาขนาดนี้ก็จัดหนักเลย ไปเลยเบ็ดห้าสิบบาท สามสิบหมุน มา โบะเข้าให้นี่ ดอกนี้เรียบร้อยนี่ ทะแยงมุมมาหนึ่งทีก็ไปแล้ว หนึ่งพัน บาท โอ้โห บอกเลยว่าเกมนี้นี่ โบนัสไทม์เขาโคตรแบบ แจกโคตรดีอ่ะ เออ โบนัสเขาแจกโคตรดี ขออภัยโบนัสนะ เออ โบนัสเขาเข้าทีก็คูณสิบแล้วอะ เออ พี่เสือเขาแจกหนักนะบอกก่อน ฟอร์จูนเนี่ย อือหือ มา มา ซูซี่มาพร้อมโบนัสไทม์นะ ใครอยากลองใช้โบนัสไทม์ของซูซี่ก็ไปที่คอมเมนต์ปักหมุดใต้คลิปได้เลยนะ โอ้โห บอกเลยว่า การันตี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แตกแน่นอน โอ้โห เขาถอนกันทุกวัน เออ โอ้โห ส่งมาอวยยศกันใหญ่ว่า เออ โอ้โห แม่นไม่ไหว เอาไม่เชื่อ ไม่ ไม่เชื่อก็ต้องลองดูนะจ๊ะ โอ้โห บอกเลยโคตรปัง โคตรปัง อ่อนกระชูตูดแหก เอามา เอาเงียบว่ะ เฮ้ย โอ้โห โอ้โห สิบหมุนนี้เบานะ ไม่ใช่สิบ สามสิบหมุนนี้เบานะ เออ มา เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอา เอาโอ้โหดอกนี้มาเฉย โอ้โหหนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบบาท โอ้โหบอกแล้ว บอกแล้วว่าโบนัสเกมนี้นะโอ้โหแจกหนักแจกจัดจัดหนักจะเต็มมะ เออ เอาแถวกลาง
Nice.
เฮ้ยโอ้โหเข้ากับเอ้ย โอ้โหเรียบร้อยเลย โอ้โหแล้วตัวนี้แจกหนักอือหือสามหมื่นหกร้อยบาท โอ้โหไอ้ทองก้อนนี่อือหือ เฮ้ยโอ้โหดอกนี้สวยจริงเอา เอาต่อเนื่องไปดิ โอ้โหหนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยบาทนี่เบ็ดห้าสิบนะทุกคนเบ็ดห้าสิบบาทนะย้ำนะ โอ้โหบอกแล้วว่าโบนัสเกมนี้เขาแจกหนัก
Nice.
หืมแต่ละดอกวันนี้แต่ละดอก โอ้โห โอ้โหแต่ละดอกโคตรสุดเอามา บะ วันนี้นะจะเดินสูตรนี้นะมาดูซิว่ายังไง เบ็ดร้อยหมุนไปเลยห้าสิบครั้งยาวๆ เออมาดูสิวันนี้นะ โอ้โหจะหนักจะเต็มบอกเลยเอามา ตัวเขียวนี่ก็แจกหนักนะโอ้ทำเป็นเล่น มาเต็มแผงก็ไม่เบานะจ๊ะบอกก่อน โอ้โหแต่ทองก้อนนี่โอ้โหปังจริงวันนี้ เอามา
Nice.
โอ้โหแถวกลางเข้าตลอดเอา นี่นี่หน่อยเท่าไหร่ก็มาเหอะเอามาดอกนี้เรียบร้อย โอ้โหสองหมื่นสามพันบาทนี่ เออจะหนักจะเต็มนะ จะหนักจะเต็มนะ โอ้โหไหลมาเรื่อยๆนะไหลมาเรื่อยๆเลยเออเอามา มาเท่าไหร่ก็มาดินี่มาอีกสองพัน เออมา เฮ้ยโอ้โหมา เฮ้ยโอ้โหอีกฝั่งไม่เหมือนเลยเออนี่เอา เอา สี่พันหนึ่ง คูณสิบ สี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อยบาท เฮ้ยโอ้โหวันนี้นะ วันนี้นะพี่เสือเขาแจกอุตลุดอุตเก โอ้โหอั่งเปาพี่เสือนี่แจกแจกใหญ่เลยวันนี้ โอ้โหดอกนี้มาอีกแล้ว โอ้โหหนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยบาทอะไรกันเนี่ย โอ้คูณสิบโคตรบ่อยวันนี้งงอ่ะ โอ้ทำไมวันนี้เขาแจกดีขนาดนี้ เอ้านี่ทะแยง แค่มุมทะแยงนะถ้าเป็นทองก้อนนี่ก็คือโอ้โห สองพันแล้วอะสามตัว เออ
Nice.
มา เอาไปเด
Nice.
Suzy มาพร้อมโบนัสไทม์นะใครอยากลองใช้โบนัสไทม์ของ Suzy ก็ตามไปที่คอมเมนต์ปักหมุดใต้คลิปได้เลยนะ โอ้โหบอกเลยว่าการันตี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แตกแน่นอน โอ้โหไม่ลองไม่รู้นะจ๊ะ เออเดี๋ยวจะหาว่าขี้ฟันนะ เออ
Yeah.
เอามา โอ้โหมา
Nice.
เอาเงียบแล้วเงียบ เงียบไหลทิ้งไหลทิ้ง ดูดกูปะเนี่ย
Nice.
เออมา เอามา โอ้โหมาพันพันสามหมื่นสามเออโอ้โหคูณสิบก็หมื่นสามโอ้โหดู เออโอ้โหเป็นเล่นทำเป็นเล่นไปแสนกว่าบาท โอ้โหบอกเลยว่าโบนัสทำที่เนี่ยโคตรแม่น นี่มา โอ้โหทองนี่ชอบจริงๆ ขอให้มาเหอะ เออเท่าไหร่ก็เอาเลยทองนี่ เออมา เอามา โอ้โหทองมาบ่อยว่ะ เออ ทองก้อนเนี่ยโอ้โหแถวเดียวก็รู้เรื่องแล้วแถวเดียวก็สองพันแล้วอะ แถวเดียวนี่ก็คูณเบ็ดไปแล้วยี่สิบ คูณยี่สิบไปแล้ว เออมา เอาเงียบแล้วนะเดี๋ยวจะจัดเบ็ดหนักแล้วเดี๋ยวจะจัดเบ็ดหนักแล้ว โอ้โห แตกโหดขนาดนี้ขอถลุงสักหน่อย
Nice.
ขอตะแบงสักหน่อย เอามา โอ้โหมา มาดีจริงๆวันนี้ทองแค่ทองมาก็คือดีแล้ว เออ บอกเลย
Yeah.
เออมา โอ้โหมา มา จัดเบ็ดพันหนึ่งไปก่อนนะสิบหมุนโอ้โหพันหนึ่งก็หมื่นหนึ่งอะนะสิบหมุนเนี่ย มาดูซิว่าหมื่นหนึ่งอันนี้จะได้กลับมาเท่าไหร่นี่ เออดอกนี้ไปก่อนดอกนี้ไปก่อน สองหมื่นบาท ดอกเดียวคุ้มเลย ดอกเดียวคือได้ทุนคืนมาเลย โอ้โห ที่เหลือคือกำไรนะ กำไร เอากำไรไม่เข้าเลยเหรอ เออมา เฮ้ยโอ้โหแถวกลางมาแล้ว โอ้สองหมื่น นี่บอกแล้ว แค่ทองมานะแค่ทองก้อนมานะ สองสามทีก็คือโอ้โหปังไม่ไหวแล้ว นั่น เอา โอ้โห โอ้ถ้ามาทั้งแผงนี่โอ้โห เลี้ยงทั้งหมู่บ้านเลย เออมา มา มาดันขึ้นไปอีก โอ้โหเกมนี้แม่งเบ็ดแม่งก็ตะแบงดีจังเลย มา สองพันมาสิบหมุน เออโอ้โห ค่อยๆไปนะค่อยๆไปเออเวลามันช็อตนะเวลามันดูดเราจะได้ ปิดกั้นกลับบ้านเออพอนะ เพ่นสิจ๊ะ เอา เอา สองหมื่นนี้สองหมื่นนี้จะไม่ได้คืนสักบาทเลยเหรอ โอ้โหเศร้าเรื่องมันเศร้าขอเล่าเข้มๆได้ปะ เอา เออโอ้โห ไม่มานานนะอั่งเปา อั่งเปาไม่มานานนะโอ้โหพี่เสือยืนเงียบเลยเอามาสอง โอ้โหคูณสิบ สองแสนบาท โอ้โหเมื่อกี้ไหลไหลดูดไปสองหมื่นคืนละสองแสนบ้าบอ โอ้โหมา มา ขออีกสักทีวะเอาสามพันนะสิบหมุนพอนะหมดสิบหมุนนี้พอเลยเออได้ก็ต้องรู้จักพอเสียก็ต้องรู้จักพักเอ้า โอ้โหสี่หมื่นสองคูณสิบ โอ้โหมาสี่แสนสองหมื่นบาท เฮ้ยโอ้โห ไม่ได้เจอพี่เสือแจกหนักขนาดนี้มานานนะเออ โอ้โหจะหนักจะเต็ม โอ้โหใครอยากลองใช้โบนัสทางหมอซูซี่ก็ไปที่คอมเมนต์ปักหมุดใต้คลิปได้เลยนะโอ้โหบอกเลยว่าโคตรโหด โอ้โหแตกโหดเกมนี้เออ โอ้โหมา มาขออีกสักดอก โอ้โหเงียบแล้วนะเงียบแล้วนะ โอ้โหดิมาขอหมุนมือหน่อย เออ เบ็ดสามพันนะ ยังโลภอยู่ยังโลภอยู่ เอามาโอ้โหสี่พันแปดได้มาพันแปดเอง
Nice.
โอ้โหมา เอานั่น โอ้โหอังเปามา เรียบร้อยขอขอทั้งแผงนะ ขอทั้งแผงนะ เออ เออ เอ้ย โอ้โห ล้วนๆ ไม่มีวายผสมนี่ มาดอกนี้ สามแสนบาท โอ้โห พอเลย โอ้โห รอช็อตนี้นี่แหละ จะได้เพ่นนะ เออ โอ้โห ปังไม่ไหวนะวันนี้นะ เออ ยังไงก็ฝากกดไลค์ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม และเป็นกำลังใจให้ซูซี่กันด้วยนะจ๊ะ โอ้โห ปังไม่ไหว เออ เดี๋ยวไปถอนก่อนนะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย